สวัสดีครับผมกุ๋ยรัชดาวันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันอังคารที่ 2 มิถุนายน ปี 2563 วันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก่อนที่จะพูดถึงพระสมเด็จขออนุญาตที่ท่องคำทำนายของสมเด็จโต ท่านทำนายไว้ปี 2411 ท่านทำนายไว้อย่างนี้นะครับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้ทำนายไว้เมื่อพ.ศ. 2411 ว่า จงอย่าทำให้พระแม่ธรณีเจ็บป่วยโดยเด็ดขาด หากพระแม่ธรณีเจ็บป่วยเมื่อใดเกษตรกรจะตกทุกข์ได้ยากแสนเข็ญ ก็จริงอย่างที่ท่านว่าตอนนี้ดินป่วยหมดแล้วเมื่อดินป่วยผลผลิตลดลงยกตัวอย่างเกษตรกรผู้ปลูกมัน สำปะหลัง หากดินไม่ป่วยปลูกมันได้ไร่ละ 15,000 กิโลกรัม หากรัฐบาลประกันราคากิโลกรัม 2.50 บาท จะขายมันได้ไร่ละ 37,500 บาท พอดินป่วยปลูกมันได้แค่ 2,000 กิโลกรัม ขายได้ 2.50 บาทตามราคาประกันเพิ่งขายมันได้ไร่ละ 5,000 บาท ดินป่วยเงินหายไปจากดินจึงไร่ถึงไร่ละ 32,000 บาทต่อการปลูกมัน1ครั้ง คำทำนายสุดแม่นนะครับนี่คือสมเด็จโตทำนายไว้นะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เกษตรกร ให้ไม่ลำบากหรืออะไรไม่ขึ้นก็ต้องอย่าทำให้ดินป่วยนะครับ ส่วนรายการต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องสมเด็จนะครับ ใน 50 ปีที่ผ่านมานะครับ ในวงการพระเครื่องหรือแม้แต่องค์กรของพระเครื่อง ทั่วประเทศไทยนะครับ ทั้งหมดเล่นอยู่นี้เป็นพระเก๊ทั้งหมดนะครับถึง 98.5% มีฟุกๆอยู่ 1.5% เท่านั้นเท่ากับ100 องค์มีแท้อยู่แค่1องค์เศษๆนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลทำไมถึงเล่นเป็นพระเก๊ทั้งหมด เพราะว่าประวัติศาสตร์ไม่เคยรู้เรื่อง นะครับหลักฐานความเป็นจริงที่จับต้องได้ไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียว ทางวิทยาศาสตร์ไม่เคยมีแม้แต่น้อย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อประวัติศาสตร์ถูกเปิดเผยในคัมภีร์ใบลาน หรือคำของกระดาษสาของหลวงปู่คำที่บันทึกไว้ มีมวลสาร5 ดิน 5 ชนิด นะครับดิน7โป่งดิน7ป่าดิน7ท่าดิน7สระดินหลักเมือง แล้วก็กับผงพุทธคุณอีก5อย่างนะครับเพื่อเป็นตัว มวลสารในการ ผสม สร้างสมเด็จนะครับ พวกเซียนพระหรือองค์กรพระเครื่องไม่เคยมีความรู้ ต้มประชาชนทั่วไปผ่านมาถึงป่านนี้ไม่น้อยกว่า 40-50 ปี โดยที่ดูไม่ได้เลยแม้แต่ว่าพระแท้เป็นยังไง เออาก็บอกผิดพิมพ์ผิดพิมพ์ถามว่าเงาแม่พิมพ์เคยเห็นไหมเงาแม่พิมพ์เขาไม่เคยเห็น นะครับ ผิดเนื้อเนื้ออะไรเขารู้ไหมเขาไม่เคยรู้ นะครับใช้ความสามัญสำนึกเอาที่เข้าข้างตัวเองว่าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไอ้อย่างนี้คือลมปากนะครับ แต่หลังจากสามแผ่นดินถูกเปิดเผยออกมาก็คือลูกหลานของหลวงวิจารณ์เจรนัยใน รุ่นที่6นะครับตามประวัตินะครับ เป็นรุ่นที่6เพราะฉะนั้นสมบัติเหล่านี้ทั้งหมดก็เก็บอยู่ที่สมบัติสามแผ่นดินซึ่ง หลักฐาน ประวัติศาสตร์มีหมดนะครับ ส่วนหลักฐานที่จับต้องได้ก็คือแม่พิมพ์นี่แม่พิมพ์ทองคำนี่แม่พิมพ์ก็คือหินทรายก็คือหินลับมีด ส่วนนี้ก็จะหินที่เป็นปูนพอร์ตแลนด์ผสมมวลสารแล้วใช้พิมพ์แม่พิมพ์ทองคำในการปั๊มขึ้นมาเพื่อเป็นแม่พิมพ์ ก็มีพวกปัญญาอ่อนบอกว่าการสร้างพระมีไม่กี่พันองค์นะครับคุณลองดูไปที่รูปภาพรูปนี้นะครับ ช่วยส่งไปที่รูปภาพนี้นะครับ นี่คือปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ในปีพ.ศ. 2411 นะครับเฉพาะในงานนี้ปลุกเสกนี่มีพระมากถึงเป็นล้านล้านองค์นะครับตามประวัติสมเด็จท่านสร้างไว้มีพระไม่ต่ำจาก4ล้านถึง5ล้านองค์ตามประชากรในยุคนั้นปี 2408 นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างแม่พิมพ์ มันไม่ยากนะครับแล้วโดยเฉพาะ พวกปัญญาอ่อนที่มาคอมเมนต์บ่อยๆนะครับผมขอร้องอย่างนะครับถ้าท่านไม่มีความรู้ท่านอย่าคอมเมนต์นะครับ คุณคอมเมนต์มาผมมองคุณเป็นคนปัญญาอ่อนนะครับวิธีการสร้างพระจะสร้างให้ จำนวนมากจะต้องสร้างอย่างไงแล้วเราย้อนไปเมื่อ 150-60 ปีก่อน เสร็จจากชาวนาเสร็จจากทำนานะครับทุกคนว่างทั้งนั้นโดยมากก็จะไปอยู่วัดหรืออะไรนะครับแล้วสมเด็จท่านก็ไม่จำเป็นต้องมากดพระนะครับเพราะท่านเป็นถึงสมเด็จลูกศิษย์ช่างอู่ต่อเรือบางขุนพรหมในอู่ต่อเรือบางขุนพรหมนอก ช่างชาวบ้านช่างสิบหมู่มีเป็นพัน นะพวกปัญญาอ่อนทำไมมาบอกว่าโอ๊ยจะเอาที่ไหนนะวิธีสร้างแม่พิมพ์ผมจะหยิบให้ดูนะครับไม่ต้องถือกล้องก็ได้ใช้อย่างนี้นะครับ นี่คือปูนพอร์ตแลนด์ที่ผสมมวลสารของสมเด็จโตเมื่อใช้กั้นเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาเสร็จใช้แม่พิมพ์ทองคำตัวผู้ นะครับการกดลงไป นะครับการกดลงไปแล้วปล่อยให้ปูนมันแห้ง นะครับพอแห้งเสร็จเรายกแม่พิมพ์ตัวนี้ออกก็มีแม่พิมพ์หนึ่งแม่พิมพ์เพราะฉะนั้นมันถึงมีแม่พิมพ์ถึง 30,000 กว่าตัวนะครับแล้วส่วนแม่พิมพ์ที่อื่นผมว่าส่วนเนี่ยเป็นแม่พิมพ์อุปโลกนะครับเพราะว่า รศก็คือรัตนโกสินทร์โศกนะครับใช้ตั้งแต่เริ่มใช้ ตั้งแต่รศ87ไม่ใช่พศ83นะครับ ก็เทียบกับพุทธศักราชก็คือ 2411 นะครับทุกอย่างมันต้องมีหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ ทุกอย่างต้องจับต้องได้นะครับส่วนใบนี้ก็จะเป็น เทคคาร์บอน 14 จาก องค์กรปรมาณูแห่งชาตินะครับซึ่งเอาสมเด็จที่อยู่ในหีบหยิบไป10 องค์นะครับ ก็คือพิมพ์นี้แต่ทั้งหมดนี้ต้องถูกทำลายนะครับเพราะการเทคคาร์บอน 14 พระต้องถูกทำลายนี่คือก่อนทำลายถ่ายรูปไว้นะครับ ก็คือ156 ปี นะครับก็คือพระสมเด็จที่สร้างมาเฉพาะในพิมพ์นี้156 ปีเพราะฉะนั้นสมเด็จแท้ๆมันจะต้องมี ประวัติศาสตร์ ที่ มีการบันทึก แล้วก็ วิธี หลักฐานทุกอย่างที่จับต้องได้ รวมทั้งวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้โดยเฉพาะกล้อง เทคโนโลยีสูงในปัจจุบันนะครับคุณมองมานี้นะครับพระที่แท้ๆจะมีมวลสารนะครับ ผมจะอธิบายนะครับ นี่คือเม็ดทองคำที่ขาวขาวจุดเล็กๆนี่คือทองคำนะครับส่วนนี้คือดินเจ็ดโป่ง นะครับส่วนดินนี้สีน้ำตาลนี่คือ ซุ้มกอที่แตกหักนะครับ คือสิ่งเหล่านี้ส่วน เราจะเห็นแม้แต่ทั้งมีเส้นเล็กๆหรืออะไรเล็กๆนี่คือมวลสารพวกเกสรว่านหรืออะไรที่ตำแล้วไม่ละเอียดก็ยังมีติดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูทั้งองค์นะครับเราจะขยับขึ้นมาดูนะครับ พระที่แท้ๆจะต้องมีมวลสารแล้วก็มีผงพุทธคุณทุกอย่างต้องมีครบนี่คือพวกเกสรดอกไม้ที่ตำแล้วไม่ละเอียดยังร่องรอยก็ยังติดอยู่นะครับไม่ใช่พระเกี้ยงเก่าเหมือนเซียนพระที่อุปโลกปัจจุบันที่เล่นอยู่ล้วนแล้วแต่เป็นพระเก๊ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมจะบอกอย่างนะครับพระตำนานที่พวกคุณบอกว่าตำนานองค์ดังๆทั้งหมดผมบอกคุณได้เลยนะครับเป็นพระเก๊นะครับ คุณไม่เชื่อคุณเอามาเทสผมเทสให้ฟรีถ้าคุณบอกเป็นพระตำนานเป็นพระเก๊นะครับคุณคืนได้รีบไปคืนซะนะครับวันนี้ผมโชว์พระแท้ๆว่าจะต้องมีมวลสารอะไรคุณไปดูของคุณเองก็ได้ว่ามีหรือไม่มี ไม่มีเก๊ทั้งหมดนะครับมวลสารนี้จะถูกบันทึกอยู่ในคัมภีร์ใบลาน หรืออยู่ในกระดาษสาของปู่คำนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะบอกนะครับเช่นเดียวกับพิมพ์ทุกพิมพ์นี่คือพิมพ์ใหญ่ นะครับผมจะใส่เข้าไปในกล้องนี้นะครับองค์นี้นะครับนี่คือ
ถ้าส่องด้วยกล้องธรรมดาส่องด้วยกล้องธรรมดาไม่เห็นแน่
กล้องอันนี้คือพิมพ์วัดเกต7ชั้นนะครับเราจะมาดูพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่คือเม็ดทองคำ นี่คือซุ้มกอนี่คือ7โป่งนะครับแล้วนี่คือแม่พิมพ์ที่เอาไปเผาแม่พิมพ์ไม้เผาแล้วเป็นมวลสารนะครับเพราะฉะนั้นที่พวกคุณเล่นทั้งหมดเป็นพระเก๊ทั้งนั้นนะครับ ผมเช็คไป100 กว่าใบมีพระแท้อยู่เพียง2 องค์เพราะฉะนั้นตีเป็นเปอร์เซ็นต์มีพระแท้อยู่ในเซียนเล่นอยู่แค่ 1% เท่านั้นเอง100 องค์มีแท้อยู่1 องค์กับอีกนิดนึงนะครับส่วนชาวบ้านทั่วๆไปที่เก็บมาพ่อแม่เก็บมาปู่ย่าที่เก็บมามีถึง 20% นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะบอกคุณเลยนะครับว่าพระที่คุณถืออยู่ถ้าไม่มั่นใจเอามาเช็คที่นี่ได้นะครับ ส่วนที่คุณเช็คแล้ว ไม่ใช่คุณเอาไปคืนคุณจะได้เอาตังกลับนะครับพระสมเด็จในตลาดตามประวัติมีการสร้างมีถึง4 ล้านกว่าองค์นะครับเพราะ
4 ล้านกว่าองค์
4 ล้านกว่าองค์เพราะตามประชากรในสมัย 2408 ประชากรมีอยู่4 ล้านกว่าคนสมเด็จท่านสร้างไว้ก็คือกะเผื่อประมาณให้ว่าให้เท่ากับประชากร แต่ก็มีการทำนายมาว่า 2559 ถึง 2565 สมเด็จก็จะมีทั่วแผ่นดินก็ไม่แปลกนะครับคำทำนายของสมเด็จโตสุดจะแม่นเพราะว่าสมบัติ3แผ่นดินก็จะแจกเร็วๆนี้นะครับ
300,000 องค์
300,000 องค์ให้กับ องค์กรทั่วไปเช่น หมู่บ้านกองทุนหมู่บ้าน 80,000 กองทุนนะครับแล้วก็วัด 35,000 วัด โรงเรียน 35,000 โรงเรียนยังมีองค์กรมูลนิธิต่างๆนะครับส่วนประชาชนทั่วไปคุณอย่าถามมานะครับคุณยังไม่มีสิทธิ์นะครับนอกเหนือจากว่าแจกแล้วมีเหลือเราจะประกาศให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าไลน์เข้ามาอย่าถามเข้ามานะครับผมไม่ตอบนะครับ นี่คือชัดๆให้คุณรู้เลยนะครับ
นะครับ พระทุกองค์เฮียยอดตรวจสอบมวลสารให้หมด
ตัวมาผ่านมวลสารมาแล้ววันนี้เราจะพูดถึงนะครับ
ครับ
อันนี้นะครับมันเป็นหอยเบี้ยแก้นะครับ เฉพาะในชุดของ แม่พิมพ์ทองคำในชุดนี้นะครับที่ผมโชว์อยู่หน้ากล้องนี้ ก็จะเป็น ทำจากเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้ ทั้งหมดนะครับนี่คือคุณถ่ายดูจากหน้านี้แล้วคุณไปอ่านเอาเองนะครับส่วนรายละเอียดก็จะสมัยก่อนเทียบเป็นอัตราการใช้เงินนะครับเพราะสมัยก่อนร.4 ในรัชกาลที่ 4 เริ่มต้นก็คือใช้ เบี
เบี้ยตัวนี้แทน้เงิน
ยพวกนี้แทนเงินพวกนี้จะนำเข้าจากมาลดีฟส์มาจากฟิลิปปินส์กับอินเดีย
ครับ
นะครับพอมาถึงยุคกลางของรัชกาลที่ 4 มีการนำเครื่องจักรเข้ามาทำเหรียญ
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงยกเลิกการใช้เบี้ยหอยพวกนี้
ครับ
ถามว่าเบี้ยหอยพวกนี้มีมากน้อยแค่ไหนคุณคิดว่าการใช้เงินแทนทั่วประเทศควรจะมีเท่าไหร่ถ้าเทียบแบบง่ายๆ เทียบแบบง่ายๆนะครับ ผมว่าเป็นหลายคันรถ10 ล้ออาจจะเกินด้วยซ้ำไปนะครับส่วนที่เลยมานี้นะครับเราจะพูดถึงก็คือนี่คือพิมพ์ใหญ่ นะครับ นี่คือพิมพ์ใหญ่ นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับนี่พิมพ์ใหญ่2พิมพ์นะครับ แล้วที่ผ่านมา นี่ ข้างล่างก็คือจะเป็น
พิมพ์เจดีย์
พิมพ์เจดีย์นะครับนี่คือด้านหน้า นี่คือพิมพ์เจดีย์ด้านหลัง นะครับ ส่วนนี้คือ
พิมพ์เกศบัวตูม
ครับด้านหน้านะครับคุณจะเห็นมวลสารเต็มไปหมดนะครับ
นี่
ชุดนี้เป็นมวลสารมากเป็นพิเศษเพราะบรรจงสร้างเก็บแล้วเป็นบล็อกแม่พิมพ์ทองคำแล้วก็ใช้เบี้ยแก้ทำทั้งหมด
ครับ
นะครับนี่คือด้านหลัง
ครับอันนี้ถ้าส่องก็จะเห็นมวลสารเยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้จะเห็นหมดนะครับ นี่คือพิมพ์
อันนี้เป็นเส้นได้
เส้นได้ใหญ่วัดระฆังนะครับ แฟนๆพระเครื่องอย่าเข้าใจว่าเซียนอุปโลกที่พูดว่าเส้นได้จะต้องเป็นบางขุนพรหมไม่ใช่นะครับเส้นได้ใหญ่นี่คือของวัดระฆัง
ครับ
นะครับเซียนพวกกะลานี่ไม่เคยมีความรู้นะครับ
ครับ นี่ด้านหลัง
นี่คือด้านหลัง
ครับ ฐานแซม
นะครับ
วัดระฆังพิมพ์ฐานแซม อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่พิมพ์ปรกโพ วัดระฆังครับ อันนี้ด้านหลังครับ
วัดเกศชโย7 ชั้น
7 ชั้น
นะครับว่าก็คือองค์ตะกี้ที่ผมถ่ายจากในนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ วันนี้ผมเปิดเผยทั้งมวลสารทั้งทุกๆเรื่อง
ครับ
เหตุผลผมวันนี้เปิดเผยเพราะว่าผมไม่อยากให้พวกนักต้มตุ๋นในอดีต แต่ละคนสร้างบ้าน 200-300 ล้านได้เพราะการต้มตุ๋นพวกคุณมานะคุณถือพระเก๊ที่เขาอุปโลกว่าเป็นพระตำนานคุณรู้สึกคุณดีใจแต่คุณจริงๆ ในสายตาผมคุณนี่น่าเห็นใจที่สุดเพราะคุณไปเชื่อลมปาก นะครับประวัติศาสตร์ไม่มี หลักฐานความเป็นจริงไม่มี วิทยาศาสตร์ไม่มีเพียงแค่เล่ากันมาเชื่อบุคคล นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันทุกสิ่งทุกอย่างหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้หลักฐานความเป็นจริงมันมีอยู่นะครับคุณคืนได้รีบคืนซะนะครับก่อนที่พวกเขาจะล้มละลายหรือหลบหนีไปคุณจะไม่ได้ตังคืนเลยแม้แต่บาทเดียวนี่ผมหวังดีนะครับเพื่อไม่อยากให้ท่านเสียเงินฟรีนะครับ ส่วน แฟนๆพระเครื่อง ที่ อยากจะรู้ว่าพระท่านแท้หรือไม่แท้ท่านนำมาเช็คที่ศูนย์พระรัชดานะครับเพราะว่า ศูนย์พระรัชดามีเครื่องมือเครื่องไม้ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์สามารถเช็คได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ที่ผมพูดอยู่ตลอดว่าส่วนคนที่ไม่รู้อย่าคอมเมนต์มานะครับผมด่าเอานะครับเพราะว่าผมไม่เหมือนคนอื่นผมไม่มี ที่จะต้มตุ๋นชาวบ้านหรือไม่มีที่จะเรื่องหลอกใครนะครับตรงไปตรงมานะครับถ้าคุณไม่รู้คุณเงียบๆนะครับแต่ถ้าคุณฟังผมคุณอาจจะได้ประโยชน์เพราะผมไม่เคยเอาเรื่องโกหกมาใส่คุณนะครับตัวตนของผม ในสังคมค่อนข้างฐานะค่อนข้างสูงนะครับที่ผมพูดทั้งหมดมีแต่ความหวังดีต่อท่าน นะครับ สิ่งที่ผมพูดแล้วเสียงดังหรือไม่เพราะนั่นคือสไตล์ผมนะครับ ถ้าหากว่ากระเทือนถึงท่าน ก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ให้รู้ว่าผม มีความหวังดีต่อท่าน 100% เต็มนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ